การติดตามผลการดำเนินงานโครงการศูนย์บริการเกษตรพิรุณราช กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จัดตั้งขึ้น ตามแนวนโยบายของร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า ขณะดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ได้มอบหมายนโยบายสร้างวิธีทำงานสู่การปฏิบัติ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จึงได้มีคำสั่งที่ 799/2566 แต่งตั้งคณะกรรมการบริหารนโยบาย สร้างวิธีทำงานสู่การปฏิบัติโครงการศูนย์บริการประชาชนภาคการเกษตรของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ มอบหมายให้หน่วยงานในสังกัดจัดตั้งศูนย์บริการเกษตรพิรุณราช มีวัตถุประสงค์ เพื่อให้บริการประชาชนในการขอรับบริการร้องเรียนร้องทุกข์ที่เกี่ยวข้องในด้านการเกษตร โดยกำหนดให้หน่วยงานในพื้นที่คือสำนักงานเกษตร และสหกรณ์จังหวัดเป็นศูนย์บริการหลักระดับจังหวัด สำนักงานเกษตรอำเภอเป็นศูนย์บริการหลักระดับอำเภอและหน่วยงานอื่นๆ เป็นศูนย์บริการเครือข่าย โดยแบ่งออกเป็นศูนย์บริการหลักจำนวน 960 ศูนย์ และศูนย์บริการเครือข่ายจำนวน 1,937 ศูนย์ รวม 2,897 ศูนย์ ในการรับเรื่องและบันทึกข้อมูลผ่านระบบของศูนย์บริการเกษตรพิรุณราช กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ส่งต่อข้อมูลเพื่อแสดงสถานการณ์ดำเนินงาน และติดตามการรายงานผลการดำเนินงานตามที่เกษตรกรมาขอรับบริการได้อย่างมีประสิทธิภาพ รวมทั้งบูรณาการข้อมูลร่วมกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ภายในจังหวัดและหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้อง
จากโครงการตามนโยบายสำคัญดังกล่าว ศูนย์ประเมินผลสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร ได้รับมอบหมายให้ติดตามผลการดำเนินงานโครงการศูนย์บริการเกษตรพิรุณราชกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพื่อนำผลการดำเนินงานเสนอต่อผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โดยมีวิธีการติดตามผลดังนี้ 1. การเก็บรวบรวมข้อมูลจากรายงานความก้าวหน้าผลการดำเนินโครงการผ่านระบบประเมินผลและติดตามโครงการเชิงนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ 2. จากการสอบถามเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบของโครงการศูนย์บริการเกษตรพิรุณราช 3. จากการสัมภาษณ์เกษตรกร ผู้แทนเกษตรกรที่เข้าใช้บริการศูนย์บริการเกษตรพิรุณราช จากผลการติดตามโครงการปี 2568 พบว่าการจัดตั้งศูนย์บริการเกษตรพิรุณราช มีศูนย์บริการเครือข่ายระดับกรม 21 ศูนย์ ระดับจังหวัด 533 ศูนย์ และระดับอำเภอ 1,383 ศูนย์ รวมทั้งสิ้น 1,937 ศูนย์ ครบตามเป้าหมาย การให้บริการรับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ของศูนย์บริการเกษตรพิรุณราชกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีจำนวนเรื่องที่ให้บริการทั้งหมด 33,041 เรื่องแบ่งเป็นเรื่องที่ดำเนินการแล้วเสร็จ 32,471 เรื่องคิดเป็นร้อยละ 98.27 และเรื่องที่อยู่ระหว่างดำเนินการ 570 เรื่องคิดเป็นร้อยละ 1.73 โดยประเภทเรื่องที่ได้รับแจ้งสะสมมากที่สุด 5 อันดับแรกได้แก่ 1. ขอรับการช่วยเหลือด้านพืชจำนวน 13,046 เรื่อง 2. ขอรับการช่วยเหลือสนับสนุนที่ดินทำกินจำนวน 798 เรื่อง 3. ขอให้แก้ไขปัญหาด้านหนี้สินจำนวน 715 เรื่อง 4. ขอรับการช่วยเหลือด้านปศุสัตว์จำนวน 466 เรื่อง และ 5. ขอรับการช่วยเหลือสนับสนุนนโยบายรัฐด้านการเกษตรจำนวน 404 เรื่อง นอกจากนี้สำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ให้บริการผ่านแอปพลิเคชัน โดยดำเนินการติดตั้งแอปพลิเคชันจำนวน 22 แอปพลิเคชันครบตามเป้าหมาย ผลการติดตามในพื้นที่พบว่าจากการสัมภาษณ์เจ้าหน้าที่95%เห็นว่าการขับเคลื่อนกระบวนการทำงานมีความเหมาะสมต่อการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติงานโครงการ ในด้านความพึงพอใจเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบโครงการในระดับพื้นที่มีความพึงพอใจต่อโครงการในระดับมากที่ค่าคะแนนเฉลี่ย 4.09 และเกษตรกรที่เข้าใช้ศูนย์บริการเกษตรพิรุณราชมีความพึงพอใจในระดับมากที่สุดที่ค่าคะแนนเฉลี่ย 4.60 โดยในภาพรวมมีความพึงพอใจต่อโครงการในระดับมากที่สุดที่ค่าคะแนนเฉลี่ย 4.35 จากคะแนนเต็ม 5 สามารถติดตามข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมได้ทางเว็บไซต์ oae.go.th หรือทางเพจ Facebook เศรษฐกิจการเกษตรเพื่อประชาชน เราจะเป็นองค์กรนำในการพัฒนาภาคเกษตรและศูนย์กลางสารสนเทศการเกษตรแห่งชาติที่มีประสิทธิภาพสูง ภายในปี 2570